ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่าน app ทางรัฐแล้ว แต่เช็คสถานะระบบแจ้งว่า ขณะนี้หมดเขตการลงทะเบียนรอบผู้ที่มีสมาร์ทโฟนแล้ว เป็นเพราะสาเหตุอะไรมาดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่าน app ทางรัฐแล้วนะครับ แต่ระบบมันแจ้งว่าขณะนี้หมดเขตการลงทะเบียนรอบผู้ที่มีสมาร์ทโฟนแล้ว ให้เราทำแบบนี้นะครับ สาเหตุนะครับที่ระบบมันแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนี้นะครับ มีสองสาเหตุด้วยกันนะครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับ เราลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้ว แต่เราไม่ได้สมัคร app ทางรัฐเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ และยืนยันตัวตนให้เสร็จนะครับ แนะนำนะครับ ให้เราเข้าสู่ระบบ app ทางรัฐ หรือลงทะเบียน app ทางรัฐให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าสู่ระบบ app ทางรัฐนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดตรงที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นข้อมูลมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนให้ท่านทราบตามวันเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะครับ และค้างอยู่ในขั้นตอนที่สามนะครับ นั่นแปลว่าเราได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทสำเร็จนะครับ เพียงแต่ว่ารัฐบาลยังไม่ประกาศผลให้เรารอไปก่อนนะครับ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้เรารอรัฐบาลประกาศผลก่อนนะครับ สาเหตุที่สองนะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้ว และเข้าสู่ระบบ app ทางรัฐเรียบร้อยนะครับ แต่ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ขณะนี้หมดเขตการลงทะเบียนรอบผู้ที่มีสมาร์ทโฟนแล้ว นั่นหมายความว่านะครับ เราลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทก่อนหน้านี้นะครับ ไม่สำเร็จนะครับ ระบบมันก็เลยแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราต้องรอให้รัฐบาลประกาศในการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ประมาณเดือนอตุลาคมนี้นะครับ สำหรับคนที่กังวลว่าเราจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ อันนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเงื่อนไขของเราตรงตามที่รัฐบาลกำหนดได้ทุกคนแน่นอนนะครับ หากท่านนะครับมีข้อสงสัยให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทาง Cyber Channel นะครับ จะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆนะครับ จาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ